กลางดึกคืนหนึ่งในวัดเก่าแก่ เงาดำทะมึนพุ่งเข้าใส่พระอาจารย์ที่กำลังสวดมนต์ ทุกคนเชื่อว่าวัดนี้สงบ แต่กลับมีภัยร้ายที่มองไม่เห็นคืบคลาน มีแมวส้มตัวหนึ่ง ชื่อส้ม มันเป็นแมวจรจัด แต่ดวงตาของมันลึกล้ำราวกับเก็บความลับโบราณไว้มากมาย หลายคืนที่ผ่านมา สิ่งของร่วงหล่นเอง เสียงประหลาดดังในความมืด ไม่มีใครรู้ต้นเหตุ ส้มเริ่มเฝ้าระวังทุกซอกมุม ดวงตาจ้องมองความว่างเปล่า คล้ายเห็นบางสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น คืนนี้วิญญาณชั่วร้ายตนนั้น ปรากฏกายหมายทำร้ายพระอาจารย์ผู้สงบ ทันใดนั้น ส้มกระโจนเข้าใส่เงาร่างโปร่งแสงอย่างบ้าคลั่ง เสียงขู่คำรามเล็กๆ ดังลั่น ดวงตาของมันเรืองแสงสีทองอาราม พระอาจารย์เบิกตากว้างด้วยความตกใจ พระองค์เห็นส้มต่อสู้ดุเดือด มันไม่ใช่แมวธรรมดา แต่เป็นทายาทแมวผู้พิทักษ์วัดนี้จากพลังงานลึกลับมานับร้อยปี วิญญาณร้ายสลายไปในพริบตา ส้มกลับมานอนขดตัวตามเดิม แต่บัดนี้พระอาจารย์รู้แล้วว่า ภายใต้ความสงบ วัดมีผู้พิทักษ์ขนปุยตัวน้อยคอยคุ้มครองเสมอ เรื่องราวของส้มจะถูกเล่าขานตลอดไป